เฮ้ยหิวข้าวว่ะแต่ไปซื้อข้าวตรงนั้นดีกว่า
บิ๊กบูมว่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่งข้าว
เอานาทียาตาย ชิบหาย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
แต่
ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
ป้อมล่างป้อมนั้นเนี่ย
คือผมต้องการ
ขีดป้อม
การทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ
ไอ้เกตมันฆ่าเลย
ทั้งหมด
กล้าตาย
490 บาทครับ
หลบ
โอเคครับเดี๋ยวผมเอาตังค์ออกมานะครับ นี่ครับเอาไปครับ โอ้ขอบคุณค่าครับ
เอาสกิลสอง
ผมเอาก็ไปหมดโต๊ะได้แล้ว โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ยกลับบ้านมาทำผัดพริกแกงดีกว่า
คือปืนคิดว่า14 เซนยาว
นะผัดพริกแกงอะไรวะ กลับบ้านไปฉันก็กินเลยเพราะมันเป็นอาหารสุกอยู่แล้ว
14 เซนอะ
เอ๊ะนั่นใครน่ะ ใช่แกทักถูกคนแล้ว แกเตรียมตัวตายได้เลย เฮ้ยเอาเลยใจเย็นก่อนใจเย็น
เอา
เฮ้ย นี่นะ โอ้ย เกิดมานี่เลย เอาไว้เลย ฮ่า โอ้ย แย่ แย่นะอ่ะให้เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ตามต่อ
แก
ได้ละ
แกโดนกู แกโดนฉันแกต้องเจอพลังฉันเฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยไม่
เฮ้ยได้ดาบมันไหมดาบมันคือหน้า
นี่แกเจอ ของฉัน เอาไปกิน
อุ้ยโซโลคิว
รีบเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้า ว้าชัยชนะแล้ว เกมนี้มันโง่จริง โอ้ยกลับบ้านไปแล้ว
I today.